จะเป็นแบบเป็นแกน
วันนี้ซ้อมคอนเสิร์ตกันที่บ้านนะคะ เพราะพรุ่งนี้เรามีงานเต็มวง เต็มโชว์เต็มวงที่ อำเภอนครหลวงจังหวัด พระนครศรีอยุธยา ซ้อมมาแล้วนะคะ
แล้วมันพับอะไรไม่ได้เลย ขาก็
อันนี้อันนี้มันถอดขาได้ ถอดถอดขาแล้วครับ เอาเอาผมเอาขาใส่ซองอันนึงแล้วก็บอกอีกอันนึง
อุ้ยปาก
เกินโยงั้นเอานี้
เกินปุยมุ้ย ทุกคนเท่ากันนะคะ เพราะว่าปากแดงเหมือนกันเลย
เกินปุยมุ้ย
เออ ไปเจอกันนะคะพรุ่งนี้นะคะที่อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ซึ่งก็แยกกันซ้อมนะคะแดนเซอร์ก็ซ้อมอีกที่หนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเจอกันที่นะอ่า ขอบคุณแก๊งสองเจ็ดนะคะ บอกว่าเป็นกำลังใจให้พี่หมิวและพี่ต่ายนะคะเดอะแก๊งสองเจ็ดเนี่ย
พี่หมิวคืออะไร
ผู้ใดเนาะ
เดี๋ยวพี่หมิวแม่
พี่หมิวเป็นกำลังใจให้พี่หมิวอะไรคะ
อ๋อ
พี่หมิวสร้างอะไร
สั่งยังเลย
เออเค้กน่ารัก
น่ากินด้วยนะคะเค้ก
โอ้ยเดี๋ยววันนี้ ได้กินหลายคนเลยล่ะ หลายคนมากเลยเดี๋ยวเนี่ย
เนี่ย
เนี่ย เนี่ย เนี่ย กินหมดเลยเนี่ย เนี่ย แล้วก็พวกอาจารย์ที่ซ้อมกันอยู่นะคะ เฮ้ย หวานมาตั้งข่าวมา ซอสมาน้ำปลามา วันนี้วันนี้ไม่ได้ขายขนมนะคะอีฉันจะขาย ขายผู้อยู่แถวนี้แหละ ขายทิม
ขายทุกคนค่ะ
ขอบคุณนะคะ ไปไปตัดไป